องค์การบริหารส่วนตำบลโนนพิบาลนายเฉลิมชัยเชียงพฤกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนพิบาลสำนักปลัดงานบริหารงานทั่วไป นับจัดการงานทั่วไปได้รับมอบหมายปฏิบัติหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรสวนสมุนไพรท้องถิ่นเราจเจ้าพนักงานธุรการและผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จัดทาและติดประชาสัมพันธ์ประหยัดพลังงานไฟฟ้าตามเวลาที่กําหนดประชุมประจําเดือนกันยายน2566นายเฉลิมชัยเชียงพลึกนายกอวตอนนพิบาลคณะผู้บริหารพนักงานส่วนตนําบลรวมทําความสะอาดจากอวตานนพิบาลไปวัดบ้านนนสพางหมู่ที่7 นายเฉลิมชัยเชียงพฤกนายกอบตเนรมิบานพร้อมคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการประชุมเรื่องการบริการน้ำประปาและตรวจการตราการรับแจ้งและการอนุญาตประกอบกิจการควบคุมน้ำมันเชื้อเพลิงประเภทที่1 2 3โดยได้มอบหมายให้กองช่างดำเนินการในลำดับต่อไปงานบริหารงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม อบตอนนทิบาลและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนนพิบาลได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดองค์กรที่มีผลง,งานดีเด่นระดับจังหวัดมหาสารคามประจำปี2566ประเภทตำบลผู้ดูแลผู้สูงอายุและผู้ที่มีภาวะเพิ่งพิงระยะยาวคณะกรรมาการกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลนนทิบาลประชุมเพื่ออนุมัติแผนงานโครงการและรับรองการเงินไตรามาสที่3ประจำปีงบประมาณ2566 ประชุมเพื่อสรุปหาแนวทางการดำเนินกิจการโรงฆ่าสัตว์อำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามมอบเงินอุดหนุนงบป,ประมาณการจัดทำโครงการตามพระราชดำริด้านสาธารณาสุขให้กับคณะกรรมการทั้ง14หมู่บ้านหมู่บ้านละ2,000 20, 0บาทตรวจคัดกรองไวรัสตับอักเสบ B และ C ผลตรวจพบไวรัสตับอักเสบ B จจำนวนหรายไวรัสตับอักเสบ C จจำนวนสราย อบตโนนพิบาลร่วมต้อนรับการตรวจประเมินประสิทธิภาพการปลูกผักสวนครัวด้านความมั่นคงทางอาหารนำโดยพันจ่าโททองแดงปีน่กเกยในอำเภอแก่ดำพันจ่าโททองแดงปีน่กเกยในอำเภอแก่ดำเป็นประธานเปิดพิธีโครงการอบรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและได้รับเกียรติจากวิทยากรนางสาวปราณปริยาแป้งเงินผู้ตรวจสอบข้อเท็จจริงนางมนัสเนสว่างเวียงปลัดอบตโนนพิบาล วิทยากรจากสำนักง,งานยุติธรรมประจำจังหวัดมหาสาร,รคามจัดขึ้นณอาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลนูน,นพิบาลนายเฉลิมชัยเชียงพฤกนายกอบตอนูนพิบาลและคณะกรรมการสาธารณาสุขได้รับแต่งตั้งจากเจ้าหน้าที่พนักงานท้องถิ่นเรื่องร้องเรียนน้ำเน่าเสียบ้านนาคูนหมู่ที่3และสุนัขจรจัดกัดสัตว์เลี้ยงของประชาชนบ้านโคกกลางหมู่ที่4 งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนายเฉลิมชัยเชียงพฤกนายกอบตอนนพิบาลพร้อมด้วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยออกตัดต้นไม้และวัชพืชสองข้างทางถนนบ้านสุกแดงบ้านนนพิบาลงานพัฒนาชุมชนลงสำรวจช่วยผู้ประสบภัยปัญหาทางสังคมร่วมกับศูนย์คนไร้ที่พึ่งจังหวัดมหาสารคาม รับมอบบ้านพอเพียงสนับสนุนจากสภาองค์กรชุมชน13รายจากพันชาโูทองแดงปินาเกในอำเภอแกดำกองทัง ด้านงานการเงินและบัญชีประมาณการปี2566 29,946,900บาทณนะปัจจุบัน31,266,662บาท77สตางผลต่าง2,856,172บาท31สตางรายรับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์104จุด 21%รายจ่าย94.67%เงินสะสมณวันที่29กันยายน2566 8ล้าน63,677บาท5สตางค์คงเหลือณปัจจุบัน8ล้าน36,677บาท5สตางค์ด้านงานพัสดุโครงการจ่ายขาดเงินสะสมปีงบประมาณ2566อยู่ระหว่างดำเนินงาน5โครงการบันทึกขอซื้อจ้าง1โครงการเบิกจ่ายแล้ว8โครงการ โครงการขออนุมัติใช้เงินเหลือจ่ายงบเงินอุดหนุนเฉพาะกิจโครงการก่อสร้างถนนคอสลอบ้านหนงสีหมู่ที่2ส,ส่งเอกสารเบิกเงินกับจังหวัดมหาสารคามโครงการถนนข้สอสรลอเสริมเหล็กบ้านภายล้อหมู่ที่13เบิกจ่ายเรียบร้อยแล้ว ด้านงานเร่งรัดและจัดเก็บรายได้ถ่ายโอนข้อมูลจัดเก็บภาษีในระบบบุรณาการทะเบียนทรัพย์สินถ่ายโอนปีภาษีและแก้ไขข้อมูลปีภาษี2,566ปรับปรุงข้อมูลเพื่อใช้ในการจัดเก็บภาษีประจำปี567อย่างครบถ้วนและเป็นปัจจุบันตรวจเช็คข้อมูลภาษีที่และสินปลูกสร้างผููที่มีพื้นที่ว่างเปล่าขอเปลี่ยนแปลงเป็นกเกษตรกรรมและที่พักอยู่อาศัยเพื่อประเมินภาษีในปี2,567 กองช่างคณะกรรมการตรวจรับพัสดุและช่างผู้ควบคุมงานออกตรวจรับโครงการย้ายหอถังสูงบ้านนนสําราญหมู่ที่11ออกตรวจรับโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริสมเหล็กบ้านนาคูนหมู่ที่3ออกตรวจรับโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กบ้านหนองไผ่หมู e ่ที่8ออกตรวจรับโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริสมเหล็กบ้านไผ่ล้อมหมู่ที่13 ออกตรวจรับโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กบ้านศกแดงหมู่ที่5งานซ่อมแซมไฟฟ้าแสงสว่างหมู่ที่4บ้านโคกกลางและหมู่ที่12บ้านวงพัฒนาหมู่ที่1บ้านโนนพิบาลหมู่ที่14บ้านโนนแก้วและหมู่ที่13บ้านไผ่ล้อมกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมพันจ่าโททองแดงปินเกณในอำเภอแกดำร่วมทำบุญถวายพระตาหารเพลแด่พระสงฆนวัด ชนะสงครามบ้านหนองไัยและมอบปัจจัยพร้อมเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ยากไร้ผู้ได้โอกาสจำนวนหนึ่งรายได้แก่นายอุตแสงเหล่ากุดบ้านไผ่ล้อมหมู่ที่13นายเฉลิมชายเชียงพลิกนาย,ยกอบตอนรนพิบาลพร้อมคณะผู้บริหารพนักง,งานสอนตำบลและผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หน่ง ได้ถวายพัฒตาหารเพลงจัดตุปัจจัยแด่พระสมฆนวัดป่าคุ้งโพธิสารบ้านนนพิบาลน,นายเฉลิมชัยเชียงพฤกนายกอบตนนพิบาลเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมสุขภาพเด็กประถมวัยด้วยหลัก3ออาหารออกกําลังกายอารมณ์ซึ่งได้รับเกียรติจากวิทยากรทั้ง3าท่านนางมนัสนัานสว่างเวียงปลัดอบตนนพิบาลน,นายศิริชัยเทียงดา ผู้อหนวยการโรงพยาบาลส่วนตำบลบ้านโนนพิบาลนางจินดาพรนาสมชนรองปหลัดอบตโนนพิบาลนางสาวนุพววันแสนยมูลนางมนัสนันสว่างเวียงนายสาสตราสายสุนันทรารมคณะกรรมการตรวจประเมินผลการพัฒนานงานตามข้อตกลงได้ตรวจประเมินครูจำนวนสองรายนางพรพิมลวอขวาครูชำนาญการพิเศษนางนงเยาวศิริมาเทพครูชำนาญการ ศูนย์พัฒนานเด็กเล็กตำบลนนพิบาลอำเอแกดดำจัังหวดมหาสารคาม thank yeah. you yeah.